ใกล้คว้าแชมป์บุนเดสลีกาแล้วสำหรับห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและก็ชาบี้อลอนโซนะครับ ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าชาบี้อลอนโซได้พูดถึงโอกาสคว้าแชมป์ในวันอาทิตย์นี้คือพรุ่งนี้นะครับ รายงานข่าวจากบิลนะครับเมื่อคืนบอกว่าชาบี้อลอนโซครับต้องการนำเลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาในสนามโดยเฉพาะการเอาชนะเวเดอร์เบรเมนวันอาทิตย์นี้ ชาบี้อลอนโซกุนซือของห้างยาเลเวอร์ครับพูดถึงโอกาสคว้าแชมป์บุนเดสลีกาครั้งแรกของสโมสรหากทีมห้างยาเปิดบ้านทุบเวเดอร์เบรเมนวันพรุ่งนี้รวมถึงความเป็นไปได้ที่แฟนบอลจะลงมาฉลองชัยนะในสนามด้วย ก็ต้องมาตามนะครับ เรามาฟังสิ่งที่อลอนโซได้พูดถึงหน่อยเขาบอกว่า มันเป็นส่วนพิเศษของเกมที่เรามีโอกาสคว้าแชมป์แต่การจะทำอย่างนั้นได้เราต้องมีสมาธิและแสดงผลงานด้วยคุณภาพและจิตใจของเราเราอยากแสดงผลงานสม่ำเสมออยากเล่นให้ดีแต่ก่อนอื่นเราต้องเตรียมตัวให้ดีและด้วยความเคารพต่อคู่แข่งของเราเอ่อมันมีการประเมินว่าแฟนบอลเลเวอร์คูเซ่นครับจะกรูลงมาในสนามแน่นอนหากเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านสยบเบรเมนในวันพรุ่งนี้ทางอลอนโซเองก็พูดถึงสิ่งนี้เขาบอกว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะสามารถเฉลิมฉลองกับบางสิ่งบางอย่างหลังเกมได้เออมันเป็นช่วงเวลาพิเศษสำหรับสโมสรแน่นอนว่าเรายังต้องการลงสนามที่ดีหลังจากนั้นเรายังมีเกมที่เหลืออีก สองถึงสาม นัดในไบอารีนาแต่แฟนบอลเนี่ยก็ควรสมควรได้เฉลิมฉลอง สิ่งสำคัญคืออย่าคิดมากเกินไปเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นแน่นอนว่าเราต้องการเฉลิมฉลองที่บ้านกับแฟนๆของเราผมมั่นใจว่าทีมจะสามารถทำงานด้วยสมาธิและสมควรได้รับชัยชนะ เราต้องบอกว่าเลเวอร์คูเซ่นครับจะคว้าแชมป์บุนเดสลีกาทันทีหากพวกเขาเอาชนะอ่าเบรเมนในวันพรุ่งนี้นะครับแต่เลเวอร์คูเซ่นครับยังมีโอกาสคว้าแชมป์ก่อนหน้านั้นหากว่าบาเยิร์นแล้วก็สตุตการ์ดครับแพ้คาบ้านให้กับ เอฟ ซี โคโลนแล้วก็ไอทราแฟรงก์เฟิร์ตในคืนนี้นะครับถ้าแพ้ก็ยกแชมป์ให้กับเลเวอร์ไปเลยนะโอ้โห เมื่อถูกถามเกี่ยวกับโอกาสการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาตั้งแต่คืนนี้เลยครับชาบี้อลอนโซเองก็บอกว่า เออถ้าเราเป็นแชมป์ในวันเสาร์บนโซฟาตอนที่ผมนั่งอยู่นั่นคงเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากสำหรับผมบอกตามตรงเนี่ยผมอยากจะฉลองชัยชนะในสนามมากกว่าบนโซฟาที่บ้านโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่ชาบี้อลอนโซนะครับได้เปิดใจนะเพราะว่าถ้าหากคืนนี้ บาเยิร์นแพ้สตุตการ์ดแพ้อะไรเงี้ย ก็จะยกแชมป์ให้กับเลเวอร์เซนไปเลยนะครับแต่เขาบอกว่าอยากจะฉลองชัยในสนามมากกว่าบนโซฟานะครับ ก็อยากจะชนะเบรเมนในวันพรุ่งนี้เลยสำหรับเลเวอร์เซนก็ต้องมาตามครับสมใจหรือเปล่าครับห้างยาจะคว้าแชมป์แล้วครับ บาเยิร์นจะเสียแชมป์แล้วครับอือหือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บจัดนะสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมโอ้โห ป้องกันแชมป์มาเท่าไหร่แต่สุดท้ายครับไม่ได้ มารับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยมาเลยครับมาเลยนะลุ้นฉ่ำรับหน้าร้อนครับลุ้นล้านฉ่ำรับหน้าร้อนทาง ยูสกอร์ สามหกห้า จัดแคมเปญใหญ่ต้อนรับหน้าร้อนแจกของรางวัลมูลค่ารวมกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับแคมเปญเขาใหญ่มากๆเลยครับเพียงแค่เป็นสมาชิกก็ได้รับสิทธิ์ลุ้น iPad Gen สิบ พร้อมแพ็กเกจดูบอลฟรีทุกสัปดาห์กันไปเลยนะครับแจกจุกๆครับสี่สิบกว่ารางวัลกิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเมษายนนี้เท่านั้นถ้าใครสนใจนะครับก็แอดมาที่ แอท ยูสกอร์ สามหกห้า มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปเขียวนะครับบอกว่ามาจากช่องของสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดเยอะแยะมากมายเพียงแค่เป็นสมาชิกก็ได้รับสิทธิ์ลุ้น iPad Gen สิบ ไปแล้วนะครับก็ขอให้สนุกในช่วงสงกรานต์ครับรักษาสุขภาพกันด้วยครับหน้าร้อนแบบนี้ก็ต้อนรับกันแบบจุกๆไปเลยนะครับขอให้มีความสุขมาปิดท้ายกันหน่อยครับเหมือนบาร์เซโลนาครับอยากจะได้ดาวรุ่งของเบนฟิก้าเอามาปั้นหน่อยนะที่ Spotify คัมนูครับมาตามความเคลื่อนไหวข่าวนี้กันหน่อยนะครับเอามาฝากรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าบาร์ซ่าสนใจเมโรครับดาวรุ่งของเหยี่ยวลิสบอนนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากมุนโดเดปติโบครับรายงานเมื่อคืนที่ผ่านมาบอกว่าโชเซ่เมโรครับกองหน้าวัยสิบเก้าปีของเบนฟิก้าตกเป็นเป้าหมายของบาร์เซโลนาแต่แรงดึงดูดเนี่ยอาจจะน้อยกว่าทางลิวของฝรั่งเศสด้วยซ้ำไป รายงานข่าวบอกว่าบาร์เซโลนาสนใจโชเซ่เมโรครับกองหน้าดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีของเบนฟิก้าที่ตกเป็นเป้าหมายของลิวนะทีมจากฝรั่งเศสเหมือนกัน เมโรเนี่ยทำไปแล้วสิบเอ็ดประตูจากการลงเล่นสิบสี่เกมกับเบนฟิก้าเบแต่ยังไม่สามารถสอดแทรกตัวเองเนี่ยขึ้นทีมชุดใหญ่ได้นะครับขณะที่สัญญาของนักเตะกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า นี้โดยยังไม่มีการพูดคุยถึงการทำสัญญาใหม่กันนะครับดังนั้นเนี่ยจึงมีความเป็นไปได้ไม่น้อยที่เหยี่ยวลิสบอนอย่างเบนฟิก้าจะปล่อยตั้งแต่ย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ไป แล้วรายงานล่าสุดก็บอกว่าบาร์เซโลนาสนใจเซ็นสัญญากับเมโรแต่บาร์ซ่าวางแผนให้นักเตะลงไปเล่นกับบาร์ซ่าแอตเลติกภายใต้การดูแลของราฟาเอลมาเกวสนะครับอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลก่อนต่างจากลิวครับที่พร้อมผลักดันนักเตะคนนี้ขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ทันทีเนื่องจากมีแนวโน้มว่าโจนาธานเดวิดกองหน้าทีมชาติแคนาดาของพวกเขาจะย้ายออกจากสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้ไปนะครับ โอ้โหถือว่าบาร์ซ่าเอาอีกแล้วครับสนใจเมโรครับดาวรุ่งของเหยี่ยวลิสบอนนะครับนักเตะคนนี้ก็โอ้โหเหมือนเชือดนิ่มอยู่นะฟอร์มเคยเห็นผ่านตาไม่ได้ดูแบบจริงจังนะครับก็เด็กดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีก็ฟอร์มโอเคอยู่ครับเล่นกับเบนฟิก้าเบนะครับ ก็ใช้ลายอยู่เหมือนกันครับแต่ไม่รู้ว่าถ้าเอามาปั้นเนี่ยทางบาร์ซ่าจะมองยังไงส่วนความดึงดูดเนี่ยอาจจะฝั่งของลิวน่าจะดีกว่าเพราะว่า ทีมเนี่ยพร้อมดันนักเตะขึ้นทีมชุดใหญ่ครับแต่บาร์ซ่าอยากให้เล่นกับบาร์ซ่าแอตเลติกก่อนนะครับ ก็คือยังเล็กอยู่อะไรเงี้ยแต่อืมสิบเก้าแล้วนะครับต้องมาดูครับว่าจะเป็นยังไงจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับขอบคุณที่รับฟังกันมาตลอดนะจัดไปฮะชาวสเก็ตฟุตบอล